ส่องสไตล์จากเหล่านักฟุตบอลเทสดีประจำยูโร 2024 ครบวาระ 4 ปีมาทีกับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร 2024 เราเลยขอถือโอกาสนี้มาชำแหละแกะสไตล์ของเหล่านักเตะที่ร่วมเล่นในรายการนี้มาให้ได้รับชมกัน เริ่มต้นกันเลยที่คนแรกครับ Dusan Vlahovic ศูนย์หน้าชาวเซอร์เบีย ฉายาณเดชน์แห่งวงการฟุตบอลร่วมกับแฮร์รี่วิงของเลสเตอร์ ผู้ที่ใช้ใบหน้าอันหล่อเหลาได้อย่างคุ้มค่า มาในลุคคลาสสิกแบบเต็มยศไปดูโมโต GP ที่โมนาโก เริ่มด้วยเชิ้ตขาว cutaway collar เล็บ tie ลายทางที่องศาจะดูเอียงๆหน่อย ซึ่งไม่ใช่การผูกเบี้ยวแต่อย่างใด แต่มันคือรูปแบบการผูกที่เรียกว่า four in hand ครับ ก็จะให้ลุคแบบขี้เล่นขี้เล่นครับ สบายๆ ไม่ได้ดูเรียบร้อยจนเกินไป ซึ่งมันก็ไปเข้าคู่กันพอดีกับแจ็คเก็ต double breasted ลายก้างปลาสีม่วง ปก peak lapel แบบกว้างไหลลาดเป็นธรรมชาติ และชายแจ็คเก็ตที่จะไม่ได้ยาวมาก ตัดกับกางเกง trouser สีครีมและ tassel loafer หนังกลับ คือไอความคลาสสิกที่ตะโกนดังแบบนี้เนี่ย very Italian style เลย ปิดท้ายให้มันสมฐานะกับค่าเหนื่อยระดับ 200,000 กว่าปอนด์ต่อสัปดาห์ ด้วยนาฬิกา Richard Mille รุ่น Lifestyle Flyback Chronograph คนที่ 2 Trent Alexander Arnold แบ็คขวาสัญชาติอังกฤษที่เล่นกองกลางได้นิดหน่อย ย้ำว่านิดหน่อย จัดลุคหล่อไปลากเท้าเอาทรงที่มิลานแฟชั่นวีคด้วยคอลเลกชันเสื้อผ้าจาก Dolce Gabbana หยิบเอาเชิ้ต space collar สีขาวตัดเส้น stripe ใส่คู่กับไทดำผ้าซาติน ความเหลือบนี้คือเข้าคู่กันดีกับความมันเงาของไอเทมไฮไลท์ของลุคก็คือ bomber jacket วัสดุเป็นหนังสังเคราะห์ครับ match กับกางเกงขา flare และ chunky loafer สีดำ ด้วยโทนสีแบบขาวดำและการ matching ที่มัดรวมเอาความสุภาพของเชิ้ตกางเกงและไทเนี่ยเข้ากับแจ็คเก็ตทรงพองแบบนี้ก็ถือเป็นความ contemporary ที่ดีครับพาให้นึกถึงลุคสุดเฉียบของแรปเปอร์บุตรแห่งมหาสมุทรอย่างแฟรงค์โอเชียนในงานเมทกาล่าปี 2019 อยู่ประมาณนึงเลย อีกหนึ่งลุคแฟชั่น sporty ที่เราชอบการเล่นกับ texture ครับ เป็น herringbone หรือลายก้างปลาทั้งเสื้อโปโลแขนยาวแล้วก็กางเกง แต่จะมีการเล่นสีแค่ที่ตัวเสื้อครับ ส่วนกางเกงเนี่ยจะเป็นสีพื้นทำให้มันดูสดใสแต่ว่าไม่ได้ล้นจนลบสายตา ซึ่งไอ้ลวดลาย texture ที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้เนี่ยมันมีอยู่แบรนด์เดียวครับ Missoni แบรนด์ luxury knitwear จากอิตาลีนั่นเอง ส่วนรองเท้าเทรนเนอร์ที่เทรนต์ใส่เนี่ยจะเป็นของ Hugo Boss คนที่ 3 Joachim Andersen ปราการหลังชาวเดนมาร์กจากค่ายปราสาทเรือนแก้ว ที่แต่งตัวผิดแปลกแหวกออกจาก streetwear แบบนักฟุตบอลคนอื่นทั่วไปอย่างสิ้นเชิงครับ แตกต่างยังไงเดี๋ยวอันนี้เรามาดูกัน ลุคที่ 1 เหมือนหลุดออกมาจากเมืองครับ Fully Workwear ด้วยเสื้อเชิ้ต layer ใน ทับด้วยชอแจ็คเก็ตด้านนอกเป็นยีนทั้งคู่แต่คนละสีและ texture กางเกงกากีชิโน่เข็มขัดหนังและรองเท้า chukka หนังกลับ ลุคที่ 2 Peaky Blinder Inspire อย่างกับชายหนุ่มอังกฤษต้นศตวรรษที่ 20 สีนี่คลุมความ earth tone มาเลยครับ เชิ้ตสี sage green sport jacket สีช็อกโกแลต เข็มขัดหนัง กากีชิโน่แบบลุคเมื่อกี้ สุดท้ายเพิ่มความสนุกแต่ไม่หลุดโทนด้วยถุงเท้าสีเขียวและ penny loafer หนังกลับสีแทน และลุคสุดท้ายอันนี้ค่อยดูสมกับเป็นหนุ่มจากโซนสแกนดิเนเวียนขึ้นมาหน่อยครับ เสื้อยืดคอกลมสีขาว ทับด้วย MA1 Bomber Jacket สีดำ กางเกงยีนขากระบอกผ้าริม ตะเข็บบิด tracking fade เดินเต็มรางมาแบบไม่มีล้ม และเยอรมัน Army Trainers Replica โดย Maison Margiela จาก 3 ลุคที่กล่าวมาให้สังเกตว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยของโจอาคิมเนี่ยก็คือ Newsboy Cap หรือหมวกฟักทองที่แกดูจะโปรดปรานเป็นพิเศษครับ ใส่หมดไม่สนสไตล์ไหน คนที่ 4 ruben dias กองหลังโปรตุเกสศิษย์เป๊ปกวาดิโอลา กับลุคนี้ที่พิสูจน์ให้เห็นว่ากางเกงขา slim เล็กมันก็ยังคงใส่ได้ ถ้าท่านเข้าใจในสรีระและการเลือกเนื้อผ้าให้ถูกต้อง รูเบนหยิบเอากางเกงยีนผ้าฟอกสีดำในโทนที่ยังเข้ม และรอย fade ดูเป็นธรรมชาติ เข้าคู่กับรองเท้าบูทผูกเชือกสีดำ ส่วนครึ่งบนใส่เป็นเสื้อยืดสีขาวด้านใน และซิปแจ็คเก็ตหนังน้ำตาลเข้มที่patina กำลังสวยได้ที่ เห็นลุคนี้แล้ว flashback ไปเลยทันทีที่ลุคอมตะของมาร์คจาคอบส์ที่ใส่กางเกงเจ๊กชื่อรุ่นของกางเกงยีนฟอกจาก Dior Homme ยุค Hedi Slimane ในฟิตเดียวกันนี่แหละครับ โดยข้อแนะนำจากทางเราสำหรับการใส่กางเกงยีนทรง slim เล็กเนี่ย ถ้าท่านเป็นคนต้นขาใหญ่ก็ขอให้ทำใจครับ แต่ถ้าท่านไม่ใช่ให้เลือกกางเกงที่เป็นผ้า cotton 100ถ้าท่านใส่ไหว หรือไม่ก็ใส่เป็นที่ผสมผ้ายืดได้ แต่ไม่ควรเกิน 2%เพราะถ้าสัดส่วนของผ้ายืดมีมากเกินไป กางเกงมันจะมีความแนบเนื้อครับ ถ้าไม่อยากได้ลุคแบบรัดติ้วก็โปรดหลีกเลี่ยงครับ คนที่ 5 เจ้าภาพส่งประกวดครับ leroy sane ปีกหัวฟูชาวเยอรมันที่นับวันยิ่งดูเหมือน god gangster rapper อย่าง Eazy-E เข้าไปเรื่อยๆ ลุคนี้ที่เราชื่นชอบจากบทสัมภาษณ์ของ TNT Sport ครับ หลากหลายสไตล์ในหนึ่ง outfit ซาเน่ใส่สูทเซ็ตที่แจ็คเก็ตจะเป็น notch lapel ปกกว้างสี midnight blue กางเกง slim fit คู่กับ denim shirt ผ้าฟอก ที่ดูจากปลายแขน barrel cuff และกระดุม snap แล้วเนี่ย มันก็คือ denim western shirt นี่แหละครับ จับใส่คู่กับหมวกเบสบอลทีมนิวยอร์กแยงกี้ถุงเท้าสีขาวและรองเท้า sneaker รุ่น Astro Grabber ของ Nike ที่ collab ร่วมกับ Bode แบรนด์ปัก luxury จากอเมริกา เรียกว่า blend ความ tailoring เข้ากับสไตล์แบบ sporty ได้อย่างลงตัว แถมยังมี hint ของความ workwear อยู่หน่อยๆด้วย เท่จัดยังอยู่กับชาติเจ้าภาพครับสำหรับคนที่ 6 Ilkay Gündogan กองกลางตัวโกงจาก barcelona สไตล์ของกุนโดกันค่อนข้างชัดเจนว่ามาทางคลาสสิกจ๋าครับ sense ในการ match เสื้อผ้าสไตล์ smart casual ของเขาเนี่ยทำได้โคตรดี ด้วยทักษะการเล่นเฉดสีและ texture ที่ร้ายกาจบน wardrobe essentials ที่คุ้นเคยของเหล่าบุรุษ ไม่ว่าจะเป็น sweatshirt knit polo shirt ไปจนถึง sport coat สไตล์ soft tailoring ลุคนี้แม้จะมาจาก photoshoot ของมิสเตอร์พอร์เตอร์แต่สไตล์การแต่งตัวในชีวิตจริงก็ไม่ได้ต่างจากนี้สักเท่าไหร่ครับ กับหนึ่งในสีที่น่าจะถูกโฉลกกับเจ้าตัวมากที่สุดอย่างดำถ่านใน layer นอก จับคู่กับเสื้อยืดหรือสเวตเชิ้ตสีเทา แล้วลดทอนความเข้มขรึมลงไป เติมความ relax ให้มากขึ้นด้วยกางเกงจีบหน้าขาใหญ่ สี oatmeal และ Adidas Campus สีขาวสะอาด ผสมผสานกันจนได้ลุค smart casual ที่ดูดีแบบร่วมสมัย จะผ่านเวลาไปกี่ปีก็ไม่มีเฉบอีกหนึ่งลุคจากนิตยสาร Esquire Germany กับความ smart casual ที่ดูอบอุ่นและ cozy ด้วย knit tee สีเบจจากกีตัน sport jacket ผ้าลินินสี natural จาก Brunello Cucinelli แล้วเพิ่มความสนุกด้วยกางเกงผูกเชือกลาย stripe จาก Loro Piana ชุดนี้ไปได้เลยตั้งแต่งานแต่งกลางวันยันเดินชายหาด คนที่ 7 memphis depay จากค่ายกังหันสีส้ม ที่ก่อนจะมาเท่ได้แบบนี้พี่เขาก็เคยรั่วมาก่อน ลุคนี้เมมฟิสใส่เสื้อโค้ทสีดำ trouser สีเทา แล้วเอาเบลอตรง หรือเสื้อยืดคอปาดลายทางสีขาว navy French classic stuff ที่คนฝรั่งเศสแทบจะใช้งานกันแทนเสื้อยืดขาวไปแล้วเนี่ย มาเป็น layer ด้านใน เติมจริตจะก้านด้าน fashion ด้วยการพัน scarf รอบคอ แล้วทิ้งท้ายให้สะดุดตากับ penny loafer หนัง exotic สีแทน คือแกแต่งตัวได้ฝรั่งเศสยิ่งกว่าพวกนักบอลฝรั่งเศสเองซะอีก คนที่ 8 จากเนเธอร์แลนด์อีกเช่นกัน นั่นคือ xavi simons อีกหนึ่งดาวรุ่งตัวความหวังแห่งวงการ football และนี่ก็คือชุดเข้าแคมป์ทีมชาติของเขาครับ ด้วย tracksuit ครบชุด เสื้อวอร์ม half zip และกางเกง silhouette หลวมๆ จากผ้ากำมะหยี่สีดำ ที่มีการทำผิวนูนเป็นลวดลาย floral แบบ hallucinate หน่อยเข้าไป โดยเจ้าของดีไซน์เฉียบๆแบบนี้ก็คือ Perks and Mini Streetwear แบรนด์โดยมิชชาโฮเลนบาร์กและชาวนาทูนี่สองสามีภรรยาสุดติสต์จากเมลเบิร์น แบรนด์ที่คริสเดอร์คอน director ของ Tate Modern หอศิลป์ทันสมัยใจกลางลอนดอนเนี่ย ยกให้เป็นหนึ่งในแบรนด์แฟชั่นดีไซเนอร์ที่มีความโดดเด่นที่สุดของยุค จุดเด่นของแบรนด์ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องงาน graphic design ครับ ซึ่งมันก็มาจากการที่ผัวเมียคู่นี้เนี่ยมีbackground เกี่ยวกับด้านงาน art กราฟิก และแฟชั่นกันอยู่แล้ว ตัวสามีอย่างมิชชาเนี่ยก็เรียน fine art มา แถมยังเคยเป็น graphic designer ให้กับแบรนด์ street เจ้าดังจาก LA อย่าง Fuct ด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นงานกราฟิกที่สร้างสรรค์และมันจัดสุดจะหลากหลายคาดเดาไม่ค่อยจะได้ครับ คือมีตั้งแต่element จากธรรมชาติ ดอกไม้ใบหญ้า การไหลเวียนของน้ำ Human Body ลามไปยันภูตผีและ Alien Species ซึ่งอะไรเหล่านี้เนี่ยตัวมิชชาแกเองก็บอกเลยว่าเขาไม่ได้วางแผนอะไรทั้งนั้นอ่ะไม่มีธีม ไม่มีresearch ไม่มีmood board คือไอเดียจะมาแบบ in the right place at the right time อะไรแบบนั้นเลยครับ ฉะนั้นการันตีความติสและความคิดนอกกรอบในทุกผลงานได้เลย ส่วนงาน collab เนี่ยทำมาแล้วกับแบรนด์ดังมากมายหลากสไตล์และสัญชาติครับ Undercover Carhartt Bathing Ape Converse หรืออย่างตัวที่ชาวีใส่เนี่ยก็เป็นงาน collab ร่วมกับ Puma ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์แฟชั่นที่น่าจับตามองครับสำหรับ Perks and Mini ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องดีของบ้านเรา ที่มีร้านนำเข้าเอาแบรนด์นี้เข้ามาขายด้วย นั่นก็คือ Onion Multi Brand Store Taste D ที่อยู่คู่บ้านเรามาแล้วเป็น 10 ปี รวบรวมแบรนด์ดีๆ เอาไว้มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น Needles Engineer Garment APC หรือจะเป็น Salomon รองเท้าที่เราเคย mention ถึงไปใน EP ที่ 5 เนี่ย ทาง Onion ก็มีขาย และอีกมากมายหลากหลายแบรนด์ที่รอให้ท่านไป explore กันสำหรับใครที่สนใจในสินค้าของ Perks and Mini หรือแบรนด์อื่นๆเนี่ย ก็สามารถแวะไปเยือนร้านได้ครับ ที่เอกมัยซอย 12 หรือถ้าสะดวกเป็นเส้นรถไฟฟ้าก็แวะที่สาขาเซ็นทรัลชิดลมได้ ร้านจะอยู่ชั้น 2 ครับ เข้าจากทางเชื่อม BTS ได้เลย และคนสุดท้ายที่จะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้กับชูลส์ kounde จากค่ายตาไก่กับตำนานการใส่สร้อยทองลงสนาม คือนับในวงการฟุตบอลปัจจุบันก็คงจะไม่มีใครจัดจ้านด้านสไตล์นอกสนามไปได้เท่าเขาอีกแล้วล่ะครับ ใส่สุดมันทุกลุคแต่เราเล่าหมดอาจจะไม่ไหว ขอคัดมาแกะสัก 3 ลุคให้ดูกันครับ ลุคที่ 1 ลุคนี้ผมชอบความผสมผสานครับ คือถ้านับจากแค่ layer ด้านในเสื้อเชิ้ตไทแล้วก็ trouser ขากระบอกเนี่ยมันทางคลาสสิกเลย แต่พอเติม layer นอกเข้าไปเท่านั้นแหละ feel เปลี่ยนเลยครับแจ็คเก็ตที่ใส่ก็คือ bomber jacket กระเป๋ามากมายสไตล์ tactical หน่อย เข้ากันกับรองเท้าบูทพื้นยางหนา เอาจริงๆ ลุคนี้มันจะไปคล้ายลุคของเทรนท์ที่เราพูดถึงตอนต้นครับ แต่ออกจะจัดจ้านกว่า เพราะว่าการเล่นสีทำได้ดีมากครับ สีส้มจากไทนี่คือตั้งใจเอามา match กับกระเป๋าโกยาร์ดแล้วผ่อนแรงลงด้วยสีดำจากหมวกไบเล่แจ็คเก็ตและรองเท้า จบด้วยสีน้ำตาลโทนกะปิจากกางเกงมาคั่นกลาง balance โคตรดี ลุคที่ 2 นี้ชอบการที่เอา scarf มาเป็น layer ครับโพกหัวไว้แล้วคลุมทับด้วย bomber jacket สีขาวที่มี hood เข้าคู่กับรองเท้าผ้าใบ high top สีเทาอ่อน ลิ้นรองเท้าใหญ่ฮิปฮอปไว้ และกางเกงยีนสกรีนลายของแบรนด์ street จากญี่ปุ่นอย่างวากิว ที่อ่านแล้วก็แอบหิวเนื้อย่างเลยทีเดียว ลุคสุดท้ายครับ ดูเหมือนจะแต่งง่ายๆ แต่ผ่านกระบวนการคิดมาแล้วเป็นอย่างดี เปิดด้วยเสื้อเจอร์ซี่ของ aime leon dore track pants เนื้อมันเงาและรองเท้า sneaker 3แถบจาก Adidas หมวกไบเล่และกระเป๋า tote bag ซึ่งเราอยากจะให้โฟกัสที่สีครับ จัดวางจับคู่ได้โคตรดี body เสื้อคือสีขาวก็จะเข้ากับรองเท้า แถบน้ำเงินที่แขนเสื้อนี่ก็สีเดียวกับหมวกแบบเป๊ะๆ ขีดรอบรองเท้า สีกางเกง และกระเป๋าโทนดำ แม้กระทั่งกุหลาบที่อกซ้ายมันก็ยังไปเข้ากับงานปักบนหมวกได้ คือเลือกชิ้นมาหยิบใส่ได้โคตรเป๊ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนพิเศษ Football Player Special จากยูโร 2024 หวังว่าจะมีลุคที่ถูกใจท่านผู้ชมกันบ้างนะครับ ชอบชุดไหนคนไหนเป็นพิเศษก็พิมพ์บอกกันได้ ปิดท้ายกันด้วยสโลแกนช่องเหมือนเดิม ใส่แล้วไม่ work ลองแล้วไม่ถูกใจ ไม่เท่ก็ถอด